ไม่มีวี่แววเป็นไปแล้วทั้งหญิงและชายบางกอกและบางกอกเป็นร็อก เต้นท่าชอบท่าชักท่าโชว์อยู่เมืองนี้ใช่อยู่เมืองไหน อยู่เมืองไทยต้องเต้นอย่างไทย เต้นลำวงสามชาวไหมเต้นตามภาษาคนไทย ชมสเต็ปการเต้นด้านหน้าเวทีครับ กูร้องแล้วกูเต้นแล้วกูจะเต้นไหวไหมเนี่ย มึงอะเต้น
ผมจะเต้นเหรอ
อันดนตรีไม่มีผิดภัย แต่อย่างไรไม่ควรคิดดู ลูกและหลานมีเอกลักษณ์ ให้ฟูมฟักในความเป็นไทย เรื่องของรักเป็นเรื่องคนดาวเรื่องของรักเป็นเรื่องคนขาวอยู่เมืองนี้มีแค่ไทยเรากินละข้าวเช้าข้าวเหนียวผิดหวังหวังหวังนิดหน่อย น้อยใจในความเป็นไทย ไม่รู้เมื่อไร คนไทยถึงจะรักของไทย รัฐบาลผู้น่าสงสารไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทน์เอาแรกเอาล็อกแค่ปวดปวดหลังเอาปวดหลังเอาลงกันแม่ สุดยอดเลยครับ
มือกีตาร์เรานี่ไม่ธรรมดา เห็นอ้วนอย่างนี้เอวดีนะครับเต้นดีมากอยากดูเขาเต้นขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เต้นไป อย่าให้อาย
ตาวินา มีโอกาสล่มสลายเพราะนายทุน
เอาหลง
เอาพอครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ไปหาเอ้ยเอาซะกูลืมเนื้อเลยเต้นด้วย สวัสดีครับสวัสดีตบมือนะต้อนรับพวกเราทีมงานตลกสักครั้งนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีขอบคุณเสียงปรบมือนะฮะ แหมได้ยินเสียงปรบมือแล้วนะครับพวกเรานี่อยากจะลงไปกราบแทบเท้าทุกๆเท้าทีละเท้าทีละยืนอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
แล้วทำไมไม่ลงไปล่ะพี่
ไม่กล้าลงท่านมากันหลายเท้าเหลือเกิน บางทีก็กลัวกลัวบางเท้าเจอเล็บขบเข้าไปจะสลบคาเท้าท่านนะฮะ
ก็ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือใครตบมือดังขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสิบงวดครับ
โอ้โห งวดละใบ
เอาไปงวดละตัวแล้วกัน
จะไปขึ้นเงินกับใครวะน่ะ
พี่ซื้อกับใครอ่ะ
ซื้อกับมึง
ซื้อกับกูก็รับเงินกับกูนี่แหละ จะบ้าหรือไงมาซื้อกับผมได้ไงผมไม่เจ้าเจ้ามือหวย
ถ้าอยากถูกหวยนะครับจะบอกไว้ให้
ว่า
ไปไปฟังหลวงพ่อสวดหรือยังครับ ไปฟังหรือยังเมื่อกี้หลวงพ่อให้หวย
ให้หวยว่าไง
เอาผมไปไหว้หลวงพ่อมาหลวงพ่อจริง
ให้ยังไงพี่
ๆในสวดบทสวดที่ท่านสวดเนี่ยท่านบอกหวยเรานะ
มีเหรอมันไม่มีนะพี่หลวงพ่อจะให้หวยได้ยังไง
ฟัง
ยังไง
หลวงพ่อบอกว่า
บอกว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สามมา โอ้หนาตวงนะ
เออ
สามพุทธ
สามพุทธ
กูฟังปุ๊บกูโทรไปหาเมียเลย
โทรว่าไง
งวดนี้นะมึงวิ่งเลยสามแทงเข้าไปเต็มๆเลยสามสามมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
เออ
พอหลวงพ่อสวดอีกท่อนหนึ่งกูแทบจะโทรไปบอกเมียยกเลิกไม่ทัน
สวดว่ายังไง
ตัดซะ
หูพี่เพี้ยนเอง
คุณ
สามมาสัมพุทธ
คุณพี่ทั้งทั้งสองคนครับ
ครับ
สายมีเท่านี้ครับเถิบมาหน่อยครับ
เอา โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยแต่วัดนี้วัดอะไรนะ
นี่วัดอ่าวัดบ่อหิน
วัดบ่อหิน
ครับ
ผมไปมาทั่วประเทศไทย
ทำไมฮะ
วัดบ่อหินมีของแปลก
อะไรของแปลกไม่มีอะ
เอาจริงๆไปทั่วประเทศไทยนี่ไม่เคยเห็นอะไรของแปลกขนาดเท่าวัดบ่อหิน
วัดบ่อหินมีของแปลก
เออ
อะไรแปลกวะเปียก
หมาฝาแฝด
มึงนี่ม่วงไม่มีอะหมาฝาแฝด
ไอ้บ้ากูเจอหน้าวัดเลย
คนฝาแฝดมีหมาฝาแฝดไม่เคยเห็น
กูเห็นกะตากะตาเลยหมาฝาแฝด
มันเป็นยังไงหมาฝาแฝด
อ้าวตัวหนึ่งนะมันอยู่อย่างเงี้ย อีกตัวหนึ่งมันอยู่อย่างเงี้ย
บ้านกูเรียกหมาติดเป้งไอ้บ้า
อาจารย์จี
ชิบหาย
งานงานนี้ต้องขอขอบคุณใครครับขออีกรอบหนึ่ง
ก็ขอขอบคุณท่านสารวัตรป๊อก
สารวัตรป๊อกชื่อจริงชื่อ
ท่านพันตำรวจโทกิตติศักดิ์
ฮะ
นะครับหรือท่านสารวัตรป๊อกแล้วก็ท่านสแวน
อ๋อซอนี่คือภรรยา ฮะ
นิพัชภานิพัฒภา
ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัย
นิพัฒพรแล้วกันผมอ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกัน
ขออภัยนะครับ
นะครับหรือว่าพูดง่ายๆว่าซอแวนแล้วกัน
อ่าบ้านอยู่ตรงนี้เอง
บ้านอยู่นี้แล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านพันตำรวจโทกำพลกำพลหรือกำผลไม่รู้นะฮะ
กำพลครับไม่มีใครชื่อกำพล
เป็นคนเขียนเนี่ย
อ้าวเอาใครเขียนอ่ะอ่านดู เออนะครับกำท่านกำพลรัตนประทีปนะครับหรือท่านสารวัตรมาร์ค
ครับผมแล้วก็คุณอิทธิพลทิพย์ทอง
ใครเอ่ย
อ่าเจ้าของร้านอาหารต้นทองป๋าต้อม
ป๋าต้อม
นะครับขอเสียงปรบมือให้ท่านเหล่านี้สักครั้งครับผม
นะฮะ
ไม่มีท่านเหล่านี้
งานดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้
ไม่เกิดแน่นอน
ครับผม
และสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือพ่อแม่พี่น้องที่ยืนอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
นะฮะ ถ้าไม่มีพวกท่าน
ทางวัดของเรา
งานนี้ก็ไม่เกิด
ใช่
วัดก็ไม่ได้สร้างไม่ได้บูรณะ
ใช่
วัดของเราต้องบูรณะอีกเยอะแยะมากมาย
นะครับ ครับผมข้างหลังข้างหลังเหมือนจะมองไม่เห็นนะคุณเป้
ยัง มองเห็นมองเห็น
มองมองเห็นไหมครับมองเห็นไหมครับข้างหลังเห็นไหมฮะ
ข้างหลังเห็นไหมครับ
เห็นนะครับ
อ่า
ถ้าถ้าถ้าเกิดไม่เห็นปิดปิดตาดูฮะลองปิดตาดู
ไม่เกี่ยว
ปิดตายิ่งไม่เห็นใหญ่เลยบอกเลยนะครับ
ฮะก็ดีดีดีมางานบุญงานกุศลแบบนี้
นะครับนานๆมีครั้งหนึ่งนะครับ
นะฮะ นานๆมีครั้งหนึ่งเห็นเด็กๆเล็กๆแล้วเราก็
ลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างเด็กคนนี้ประทานโทษหน้าหน้าตาดีมากเลยเด็กเด็กผู้หญิงคนนี้อยากจะมีลูกสาวน่ารักน่ารักอย่างนี้สักคนหนึ่ง
บางที ทำไมฮะ ขอเป้อยากมีลูกสาวแบบนี้เหรอ
เป็นผู้ชายครับเมียยังไม่มีครับลูกก็เลยยังไม่มีไม่รู้จะทำยังไงอยากจะมีลูกหน้าตาน่ารักน่ารักอย่างนี้สักคนหนึ่ง
เหรอ อยากมีลูกหน้าตาน่ารักแบบนี้
เออ
ไม่ยากนี่เป้
ทำไงอ่ะพี่
เป้ก็ให้เมียเป้ไปนอนกับพ่อเด็กดิ
ก็บอกว่ายังไม่มีเมีย
เอาไม่มีเมียกับกูไม่ได้ฟัง มึงตัดกูซะแล้ว เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
ใช่
เด็กเปรียบเสมือนผ้าขาว
ยังไงอ่ะพี่
เอาสีแดงไปแต้มก็เป็นสีแดงเอาสีดำไปแต้มสีดำ
ถูกต้อง
เด็กรุ่นนี้เด็กกำลังจำครับ
จำยังไงอ่ะ
อ้าวเหมือนลูกผมลูกผมรุ่นรุ่นนี้เลยน้องน้องอ้วนๆทุยๆตรงนี้
วายมีลูกแล้ว
เอาผมผมมีลูกแล้วครับ
มีเมียยัง
มีมีมีเมียแล้วครับ
มีเมียกี่คน
แปดคนฮะ
โอ้ยหน้าตาไม่น่าเจ้าชู้
ทำไมอ่ะ
มีเมียทั้งแปดคน
เมียมึงก็เมียเก่ากู
<laughs> จะบ้าหรือไงเป็นยังไงลูกเด็กคนนี้
ลูกผมรุ่นรุ่นนี้เลยครับผมมีผมมีลูกสองคนไง
เออ
อ่า
คนโตรุ่นเนี้ยคนคนเล็กรุ่นไอ้ไอ้ผูกสีชมพูเนี่ย
อ่า อ่า
อ๋อ
ไอ้โบสีชมพูนี่
เออ
พี่น้องกัน
เป็นไงฮะ
ทีนี้ผมเลิกเล่นตลกประมาณตีสี่ไง
เออ
พอเล่นตลกไปมันก็มีสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูง
กินเหล้ากันบ้างนิดๆหน่อยๆ
ก็ดื่มเหล้ากันบ้างผมกลับบ้านก็ดื่มเหล้าขับรถกลับบ้านก็นึกแต่ประทานโทษนะครับอย่าหาว่าหยาบในวัดในวา
ทำไมอ่ะ
มีอารมณ์ครับ
อ๋ออยากจะกุ๊กกิ๊กกับเมียว่างั้น
อยากจะกุ๊กกิ๊กกับเมีย
เออ
ขับรถไปถึงบ้านปุ๊บพอขึ้นห้องได้ผมปั้มเมียคุกคักคุกคักคุกคัก
เออ
ไอ้ขาขวาผมเนี่ย
เป็นไง
ไปทับเอาไอ้ลูกคนเล็กไง
เออ
ไอ้ลูกคนเล็กก็ร้องว้า ไอ้ไอ้ลูกคนโตลุกขึ้นมาบอกตบเลยพ่อผมดูตั้งนานผมยังไม่ร้องเลย
เป็นเด็ก ไอ้ห่าลูกคนเล็กเนี่ยร้องจากเลย
เออแต่แต่ลูกใครก็ไม่น่าน่าเบื่อเท่าลูกผมหรอก
แม่ง เอามีลูกด้วยเหรอ
เออลูกผมไม่โคตรน่าเบื่อน่าไม่อยากจะพูดเลยอ่ะน่ารำคาญมากอ่ะ
งั้นก็ไม่ต้องพูด
ก็ อะไรอะครับ
ทำไมลูกน่าเบื่อไงครับ
น่าเบื่อคิดดูเช้ามามันขอตังค์ละสองร้อย
ลูกมึงอะนะ
เออเช้ามาตัวเท่านี้ขอสองร้อย
ตัวเท่านี้ขอสองร้อย
เช้ามาขอสองร้อย
เออ
ยังไม่ทันเที่ยงมันขออีกห้าร้อย
โอ้โห
แสดงว่าเอาไปเล่นเกมแน่อย่างนี้
ตกเย็นแม่งขออีกพันหนึ่งเลย
โอ้โห
เด็ก
มันเอาไปทำอะไรวะ
ไม่รู้กูก็ไม่เคยให้มัน
ผมยังคิดอยู่เลยว่าชีวิตพี่เขาเคยพกเงินห้าร้อย เงินห้าร้อยเงินเยอะนะพี่
เงินเยอะ
เออ
วันวันได้เงินค่าตัวก็แดกเหล้าหมดชีวิตมึง
แต่แต่แต่เห็นเห็นผู้หญิงเยอะๆอย่างเงี้ย
น่ารักน่ารัก
ทำไมฮะ
คุณดูรู้ไหมคนไหนมีผัวไม่มีผัวมีลูกไม่มีลูก
โอ้ยดูไม่ยากหรอก
ดูยังไง
สังเกตง่ายๆเลย
สังเกตยังไง
ผู้หญิงคนไหนมีผัวแล้วนะครับผู้หญิงคนนั้นจะยืนกอดอก
เออ
เอาเอาเอารีบปล่อยเลยรีบปล่อยเลย
ไม่ไม่ทันแล้วเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทันแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ก็เจ๊ยืนกอดอกอยู่อย่างเงี้ย เห็นชัดๆเลยถ้าเจ๊เอาลงเจ๊อายชาวบ้านเขาเลยอ่ะ เจ๊
มันจะ
เจ๊อย่าไปคิดอะไรมากมาย
ทำไมอ่ะ
เอาลงไม่